ผลิตภัณฑ์จาก Disney ที่เป็นของสมนาคุณจากธนาคารนะครับผม
แต่น่ารักอยู่นะใช้ได้เลยอะ
ว้ายน่ารักมาก ว้ายเป็นเป็นรูปพี่มิกกี
โคตรน่ารั้กอะซิปน่ารักมาก
เนาะ ว้ายฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮายสวัสดีครับพวกเรา Wanderlust เอ็ม ดี นะครับ และมากับช่วง
UnboxingTherapy นะครับ
อ้าววันนี้ไม่เห็นกล่องเกิดอะไรขึ้น
เพราะกล้องใหญ่เกินเฟรมเดี๋ยวเราเอาเข้ามาทีละอันละกันเนาะก็วันนี้เราจะมากับในธีมของผลิตภัณฑ์จาก
ใช่เราจะค่อยๆหยิบไปทีละอัน
Disney ที่เป็นของสัมมนาคุณจากธนาคารนะครับผมก็จะยัง
แต่ธนาคารไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เพราะรูดเอง
ไม่มีสปอนเซอร์ใช้งานเองจากผู้ใช้งานจริง
รูดเองใช้เอง
ก็ยังอยู่กับคอลเลกชันเดิมก่อนอันแรกก็คือคอลเลกชันที่จะเป็น UOB X DisneyCruise ที่เราเคยแกะ ที่เราเคยแกะไปแล้วถึงสองคลิปคืออันนี้และอันนี้นะครับเนาะก็จะมี Donald Duck Daisy Duck Goofy แล้วก็ Pluto ไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นของสัมมนาคุณนะครับผมจาก
อืม
ที ที บี ที่มาจากบัตรเครดิตและบัตรเดบิต ที ที บี X Disney No Sponsor เช่นกันสำหรับผู้ใช้งานจริงเลยนะครับอันนี้นะ
อ่ะ เริ่ม
อ่ะเริ่มกันที่ UOB
อันนี้ละกัน
X Disney Cruise กันก่อนนะจ๊ะ มันมีทั้งหมด แปด ตัว อันนี้เป็นตัวที่ ห้า แล้วตัวที่ หก ของเรา แล้วเราคิดว่าเราจะพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวปีนี้เรามีแผนว่าจะไป Disney คือปีนี้เป็นปีที่มีสองปาร์ที่ครบรอบพร้อมกันก็คือฮ่องกง
ฮ่องกง Disney แลนด์ครบรอบ
ยี่สิบ ปี
กับที่ Disney แลนด์ที่ Anaheim แอล
ที่ Disney แลนด์
เอ นะคะ
ใช่ ก็คือครบรอบ เจ็ดสิบ ปีก็เป็น Disney แลนด์ที่แรกเนาะอืม
ครบรอบเจ็ดสิบปี ไปกันได้เลยทั้งสองที่ในปีนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้วก็คิดว่าเราคงจะซื้ออะไรกันมามากมาย
เหมือนเดิม Disney Cruise Line นะครับนะ Disney Cruise Line เช่นกัน DisneyAdventure นะครับรัมที่ไปกับสิงคโปร์แล้วก็ UOB แน่นอนครับ
คือเปิดออกมาก็จะเห็นกล่อง
หนึ่งสองสามไปก่อนก่อน โอเคกันเธอดึงสิ
อ่ะฉันจะไปช่วยด้วย
หนึ่งสองสามจ้าดาเป็นพี่มินนี่นะจ๊ะ โอ้ยเท้าแดงชุดแดงมาเลยใส่หมวกกะลาสีด้วย
ครับ
ขนตางอนยาวกับ
แต่น่ารักอยู่นะใช้ได้เลยอะ
โอ้ยน่ารักมาก
เพราะว่าตัวอื่นจะเป็น sailor นะ
อันนี้จะเป็น Captain แล้วเนาะโอเคไปกันต่อกับตัวสุดท้ายกันทุกคนนะจะรู้เลยว่าอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาคู่กันคือใคร
เป็นแคปชั่น น่ารักมาก
ตึ้งอ่ะแล้วให้อาร์มดึงเลย
หนึ่งสอง
และนี่คือ CaptainMickey ของเราเนาะว้ายเป็น CaptainMickey ใส่ชุดสีน้ำเงินน่ะ
เฮ้ย
ชุดสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ดีมากเลยอ่ะตัวนี้ดีมาก
อันนี้เป็น UOB
แต่น่ารักมากอ่ะ
X Disney Exclusive Limited Edition นะจ๊ะจบไปสำหรับ
โอ้เป็นไร
UOB X DisneyCruise แล้วก็นะหกตัวแล้ว อย่าลืมไปดูคลิปเก่าได้ ต่อมาก็จะเป็น TTBDisney นะครับ เป็นโปรโมชั่นจากธนาคาร ที ที บี ร่วมกับบัตรเครดิตและบัตรเดบิต Disney นั่นเอง
หมายถึงว่าเขาจะมีโปรโมชั่นแลกข้าวอะไรเงี้ยรูดเท่าไหร่ฝากเงินเท่าไหร่ก็จะได้ของสมนาคุณอะไรเงี้ย
ตัวอย่างหน้าบัตรก็ตามไปดูกันที่ Official ของ ที ที บี ได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะอันแรกก็คือจะเป็นใบกล่องเล็ก
และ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 นั่นคือ และนี่คือกล่องข้าวนั่นเองจ้าพูดเล่นนะเหมือนเป็นคลัตช์เลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของกระเป๋านี่คือกระเป๋านะจ๊ะทุกคนก็คือด้านหน้าจะเป็นแบบลายแบบว่าสีฟ้าขาวที่เห็นปะมีเงาของพี่มิกกี้ด้วยเป็นแบบรอยนูนๆด้านหลังก็จะเป็นสีขาวเธออ้าวจริงๆทำสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตรงซิป
ซิปน่ารักมากอะ
ซิปเป็นรูปพี่มิกกี
โคตรน่ารั้กอะซิปน่ารักมา
เนาะ
กใครอยู่ข้างใน
โอ้ยสายสะพายน่ารักมากเป็นสีขาวเทาเป็นลายพี่มิกกี้อย่างนี้นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งงั้นเราจะมาห้อยสายกันดูดีกว่า
ใครเป็นสาย pin trader เราสามารถเอา pin มาเป่าปากข้างในแล้วก็ประกบอีไปก็ได้นะ
อุ้ยดูดีเหมือนกันนะ
เนี่ยเอา pin มาแปะข้างในอย่างเงี้ย
อ่าก็จะเป็นสายสะพายแบบนี้น่าจะปรับให้ยาวขึ้นได้นิดนึงเนาะอันนี้สั้นมาก
นะ ขอลองสะพายสิ
ครับ
สะพายไม่ได้อะอู้น่ารักอยู่นะ
เออน่ารักเลยอ่ะพอสห้อยสสายสีขาวแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงแล้วสายก็จะเป็นลายลายพี่มิกกี้เห็น้ไหม
โอ โอ้เบื่อด้านหนึ่งก็ห้อยอีกด้านหนึ่งก็แบบได้ทั้งสวยทั้งสองด้าน
จริงอ่ะสามารถเหมาะสำหรับเป็น Disney แลนด์ได้อ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะแต่เก็บ
ผ่าน
อ่าอันนี้ได้จากบัตรเดบิต ที ที บี Disney นะครับที่จริงบัตรเดบิต ที ที บี Disney จะมีของอีกอย่างแต่ว่ามันน่าจะได้อีกเดือนสองเดือนเลยครับทีนี้เราจะมาดูของสมนาคุณที่ได้จาก ที ที บี Disney จากประเภทบัตรเครดิตกันบ้างนะครับที่ว้าวอ่ะให้อามหยิบขึ้นมาเข้ากล้องเลยแล้วกันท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 ันด้านนี้คืออะไร
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางนั่นเอง
ไซส์ยี่สิบนิ้วอ่ะเดี๋ยวเราลองแกะออกมาดู
เฮ้ยดีอะอยากได้ยี่สิบนิ้วใหม่พอดีเลยอะ
และ
ว้ายน่ารัก
ยังไม่เห็นเลย
น่ารักมากคือมันคือมันไม่ตะโกนอ่ะแล้วมันสวยอะอาม
ไหนขอดูหน่อย ก็จะเป็นลายก็จะเป็นสีขาวเนาะเป็นลายพี่มิกกี้เนาะอ่าแล้วก็ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
อ่า
ลายมิกกี
เป็นแบบหัวพี่มิกกี้โลโก้แบบว่าที่คลาสสิกของพี่มิกกี้เนาะ
้ ใช่ ข้างในมีอะไรบ้าง
ว้าย ชันชันชันทุกคนไม่อาจจะไม่เห็นเข้าไปใกล้ๆนิดนึงตรึงก็คือเห็นว่าตัวที่บุก็จะเป็นลายเดียวกับกระเป๋าใบเล็กเมื่อกี้เนี้ยเป็นขาวฟ้าขาวฟ้าทั้งสองฝั่งเลย
เราสามารถ carry on ไปฮ่องกงได้รอบนี้
โอ้ยดีมากขอบคุณ ที ที บี สำหรับสิ่งนี้ซึ่งเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ละใช้งานตามเงื่อนไขนะจ๊ะ
แต่สวยชอบข้างในอ่ะประทับใจ
โอเคสวยเลย ดีใจได้กระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ เพราะว่าใบเก่าพังพอดี และนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ โอเคก็เป็นของชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็โอเคได้มาแล้วก็อยากมาแกะให้ทุกคนดูด้วยนะ ถ้าใครมี UOB X DisneyCruise ตัวที่เหลือมาอวดกันได้นะคะ สิ่งที่เรายังไม่ได้มาก็คือ ชิปกับเดล
ชิปแอนด์รอเวอร์ชันลากกระเป๋าไปเที่ยว Disney แลนด์ดีกว่า
เออเดี๋ยวเราจะเอาอวดให้ดูว่าเราลากกระเป๋าอันนี้ไปใช้งานจริง
เออ
ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย
ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเลยนะ
โอเคครับ เท่านี้นะครับในวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย